สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น อ้อยตอ3นะครับ อายุก็ได้ประมาณ2เดือน 2 เดือนกว่าๆนะครับ อันนี้สภาพอ้อยตอ3ครับ ลักษณะการแตก กิ่งแตกลำต้นก็ถือว่าดีครับนะ สภาพอ้อยตอ3อันนี้หลังตัดไปก็ ให้ยูเรียแล้วนะครับ ภาพนี้ อันนี้คือให้ยูเรียไปแล้ว นะครับ ให้ยูเรียไปแล้วนะครับให้ 4600 ก็ได้น้ำฝนไปประมาณ 2 ครั้งครับ นี่ครับ ก็จะห่างๆสภาพมันก็จะห่างครับ อันนี้ก็ว่าจะบำรุงเอาอีกสัก ปีนะครับ ก็ยังจะพอได้นะครับ อ้อยต่อสภาพอ้อยตอ3อันนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะครับ ที่แปลงนะแต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่าครับ ครึ้มฝนนะครับ ก็อยากให้ตกนะครับ ลงมาก็จะได้ ตะเกา ใส่ปุ๋ยนะครับ สภาพอ้อยตอ3เพื่อนๆคิดเห็นเป็นยังไงครับ